เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูตัวอย่างใหม่ของ Battle Pass Season ถัดไปนั่นก็คือซีซั่นที่ 8 นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยในซีซั่น7นะครับ มันก็ยังไม่หมดเวลานะ เหลืออีกประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับในซีซั่น8 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ มันจะมีโปเกมอนตัวไหนที่ได้รับชุดใหม่ๆกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเค และนี่ก็เป็นตัวอย่างของในซีซั่น8 นี้นะครับ ก็จะมีชุดของ Dragonite ในชุดนักมวยนะฮะ แล้วก็ชุดของ lucario เนี่ยน่าจะเป็นชุดกังฟูสีแดงๆนะครับผม เรียกได้ว่าเท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบโปเกมอน 2 ตัวนี้อยู่แล้วด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อมานะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าทุกคนชอบข่าวสารดีๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ